รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตร และพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทพวิมลญาณถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
แห่งความดีงามที่ศาลาพระราชทา อย่างมิขาดสาย แม้กันในนั้นก็ยังมีคำว่าเด็กไทยไม่ไกลวัด เชิญชวนให้โอกาสลูกหลานเข้าวัด มีกิจกรรมในวัด ตามโอกาสที่ควรได้เดินเข้าวัด สมัยก่อนนั้น อยู่ที่วัดโพธิสมภรเมืองอุดรธานี กับท่านเจ้าคุณปู่พระอุดมญาณโมรีจันทร์ศรีแสนมงคล มีกิจกรรม เรียนโรงเรียนวันอาทิตย์ ว่าโดยส่วนแล้วจะมีนักเรียนมาเป็นร้อยหลายร้อย เดินเข้าวัดทุกวันอาทิตย์ ภารกิจอย่างนี้เป็นภารกิจแห่งการหนุนเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกัน เป็นความดีงามเป็นอย่างยิ่ง เมื่อไรที่ไหน ถ้ามีคำว่าเดินทางเข้าวัดบ้าง ข้อปฏิบัติก็จะหนุนเนื่องต่อเนื่องซึ่งกันและกัน ที่ก็ใกล้วัดแต่ไม่ได้เข้าวัด ใกล้วัดแต่ไม่ได้เข้าวัด เลยกลายเป็นเรื่องห่างเหิน สุดท้ายคำว่าเต็มเต็มส่วนก็ไม่ปรากฏ เพราะความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในกิจกรรมนั้นๆไม่ค่อยจะมี หากจะมีอยู่ก็วันประเพณีปฏิบัติ มาฆะปิสาขะอัฐมีอาสาฬหะ เข้าออกพรรษา สิบสองสิงหาห้าธันวามหาราช เป็นโอกาสที่เปิดไว้กว้างๆยังพอมีผู้ระลึกถึงความดีงามแห่งองค์ บรมครูของเรา องค์พระราชาของเรา ยังมีผู้ระลึกถึงความดีงาม ก็ยังมีโอกาสเดินเข้าวัด วันสำคัญสำคัญที่ผูกไว้ ผูกไว้เพื่อยังความดีให้ให้ความดีปรากฏอยู่ หมู่ท่านผู้ชมและผู้ฟังทั้งหลาย ก็เชิญชวนกันไว้ ให้มีวันนัดพบ เช่นวันคล้ายวันเกิดก็เดินเข้าวัดบ้าง วันโกนวันพระก็รู้นึกคิดทำบุญตักบาตรบ้าง วันที่สุดวันตายของผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย ก็ระลึกถึงรับรู้รับผิดชอบบ้าง เป็นการปลูกฝังการต่อเติมเสริมอายุแห่งกันและกัน เป็นการรักษาไว้ซึ่งความดีงามซึ่งกันและกัน เป็นการเสริมบารมีแห่งตนของตนอย่าได้ประมาท เชื่อว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ อย่างเราอย่างรู้และรับผิดชอบต่อเนื่องกันไว้ อย่างสม่ำเสมอ ก็ต้องฝากขอบคุณอนุโมทนาส่วนนี้ กับผู้ไม่ลืมวัดลืมวาลืมศาสนา ทั้งกายและใจ ก็ต้องขอบคุณอนุโมทนาสาธุการไว้ เราทั้งหลายตระหนักดี ว่าเรามาด้วยอำนาจบุญ เราอยู่ด้วยอำนาจบุญ และเราเชื่อว่าเราอยู่ต่อไปด้วยอำนาจบุญ บุญจะเป็นตัวส่งตัวหนุนตัวเสริมตัวเติมแห่งเราทั้งหลาย ให้มีโอกาสได้อยู่ และดูอยู่ได้อย่างมีความสุข อยู่ได้อย่างมีความสำเร็จ เพราะอำนาจบุญกุศลบารมี เพราะอำนาจแห่งความดีงามแห่งเราทั้งหลาย ที่มีโอกาสร่วมกิจกรรม กิจกรรมนั้นมีไว้ทุกวัน เช่นวันคล้ายวันเกิด วันคล้ายวันตาย และวันประเพณีปฏิบัติ เราควรได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมกัน เพื่อเป็นการเติมอายุเสริมอายุเสริมความดีซึ่งกันและกัน อย่าห่างเหินจากกิจกรรม อย่าห่างเหินจากบุญกุศล เป็นที่สุดแล้ว งานบวชเนกขมมะ งานบวชสามเณรงานบวชภิกษุภาวะ ให้เป็นความสมบูรณ์ในศาสนานี้ เรียกว่าเติมให้เต็ม ก็เชิญชวนผู้มีโอกาสร่วมบุญกุศลกัน มีข้อปฏิบัติที่ผูกพันในงานบวชได้บุญได้กุศลเยอะ เพราะเป็นศาสนาทายาท ผู้สืบต่อเนื่องแห่งศาสดาของเราทั้งหลาย ให้มีได้มีกิจกรรมร่วมกัน ศาสนาบุคคลก็บวชพระบวชเณรบวชเนกขมมะ ศาสนาวัตถุก็สร้างวัดสร้างวา เป็นที่อยู่แห่งประโยชน์ส่วนใหญ่ เป็นที่ศูนย์รวมแห่งน้ำใจแห่งความดีงาม จึงต่อเติมด้วยศาสนาบุคคลศาสนาวัตถุศาสนาธรรม ศาสนาพิธีอย่างไม่ขาดสาย บนเป้าหมายแห่งความดีงามแห่งสังคม จึงเชิญชวนสาธุชนคนดีทั้งหลาย ให้มีส่วนร่วมกิจกรรมกัน ใกล้วัดใดก็ไปวัดนั้น ศรัทธาวัดใดก็ไปวัดนั้น ขอให้เป็นเรื่องต้องไป เพราะสังคมอยู่ได้เพราะมีส่วนร่วมกิจกรรมกัน ที่สังคมอยู่ได้อยู่ดีเพราะมีกิจกรรมร่วมกัน เรามีกิจกรรมผูกพันร่วมกันสามร้อยหกสิบห้าวัน ทำวัดเช้าทำวัดเย็น ทำบุญตักบาตรเป็นโอกาสก็รับศีลห้ารับศีลแปด เป็นภาระผูกพันต่อสังคมอย่างไม่หยุดไม่หย่อน อยากรู้อยากเห็น อยากเห็นความดีโดดเด่นในสังคมแห่งสังคมแห่งเราทั้งหลาย จึงมีโอกาสร่วมข้อปฏิบัติกันไว้ ด้วยความเด่นชัด หนึ่งเป็นส่วนอมิสบูชา เราบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน เราบูชาด้วยการขบการฉัน ส่งเสริมอาหารบิณฑบาต สองนั้นปฏิบัติบูชา เราก็มีข้อปฏิบัติอย่างที่เราอยู่วัดกัน สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ ตรวจตราความสมบูรณ์แห่งความเป็นจริงในโลกวิสัย วิสัยโลกมีความจริงเป็นอย่างไร ก็เข้าใจง่ายๆบอกว่ามียศก็เสื่อมยศ มีลาภก็เสื่อมลาภ มีสุขก็มีทุกข์ มีนินทาก็มีสรรเสริญ เป็นโลกแห่งความจริงที่ปรากฏต่อเนื่องกับทุกคน ไม่มีพิเศษบุคคล ไม่มียกไว้บุคคล ไม่มียกเว้นบุคคล รู้เท่ากัน ว่าเกิดแก่เจ็บจากสิ่งที่รักต้องพลัดพรากจากกัน เราทั้งหลายมีความเป็นธรรม และมีคำว่ายุติธรรมต่อกัน ทุกคนก็มีสิทธิ์เท่ากัน ทุกคนก็มีโอกาสเท่ากัน เราจึงใช้สิทธิ์อันไม่แน่นอนนี้นั้น มาเติมบุญมาเสริมกุศล มาเสริมความดีงามแห่งตนของตน ด้วยกิจกรรมที่ผูกพัน อย่างที่ศาลาพระสถานีนั้น ถือว่าสามร้อยหกสิบห้าวัน เปิดไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ให้โอกาสทุกคนได้มีส่วนร่วมพักกายพักใจ กายกับใจเป็นที่ตั้งของเหตุของผล กายกับใจเป็นที่ตั้งแห่งความดีงามของเราแต่ละคน เราจงใช้กายนี้นั้น ให้ก่อเกิดประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนใหญ่ให้มากที่สุด ต่อความเป็นอยู่ของเราแต่ละวัน เรามีส่วนหลักก็คือ เราพูดให้ฟัง เป็นแม่บทแม่แบบ เราทำให้ดูเป็นแม่บทแม่แบบ ต่อแม้ความคิดความอ่าน เราก็นำเสนอเป็นแม่บทแม่แบบต่อสังคม แห่งการอยู่ร่วมกัน เราใช้หลักเดียวกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า หนังพึ่งเนื้อเอ็นพึ่งกระดูก เขาเราต่อเนื่องกันทั้งนั้น มีความผูกพันต่อเนื่องกันทั้งนั้น เป็นลักษณะที่เด่น อยู่ได้อย่างอาศัยกัน ถ้ามีลักษณะอาศัยกันยังอยู่ เราก็จะอยู่อย่างมีความสุข โลกแห่งความดีงาม เป็นโลกแห่งการอยู่อาศัยกัน ไม้กับลำโพงก็อาศัยกัน ศาลามีเสาแปดสิบแปดต้นก็อาศัยกัน แม้แต่ราวป่าที่อยู่ส่วนนี้นั้น แปดไร่ก็เป็นป่าที่อาศัยกัน เติมเสริมกันไม่หยุดไม่หย่อนให้เป็นป่า อย่างน้อย ก็มีนกหนูปูปีกงูเงี้ยวเกี้ยวขอ เป็นที่สุดลังต่อลังผึ้งลังแตน ก็ได้มาพึ่งพาอาศัย เพราะมีความร่มรื่นในส่วนนี้นั้น เราถึงได้รู้สึกว่ามีแนวร่วม เพราะมีป่าแนวร่วมก็เกิดขึ้น อยู่ร่วมกันเห็นชัดนกหนูปูปีกก็ไม่ขาดสาย และมีความหลากหลายพันธุ์ที่มาอยู่อาศัยกับเรา ถึงแม้จะกลางกรุงกลางเมือง แต่ความสมบูรณ์ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เสียงนกเป็นที่สุดก็ไม่ขาด นี่คือลักษณะมนุษย์พึ่งสัตว์สัตว์พึ่งมนุษย์ สร้างความเป็นธรรมชาติให้เกิดขึ้นในหมู่เรา สร้างความดีงามให้เกิดขึ้นในหมู่เรา เราจึงอนุรักษ์ต้นไม้ เราจึงปลูกต้นไม้เสริมไม่หยุดไม่หย่อน เราจึงเติมไม่หยุดไม่หย่อนให้เป็นป่าร่มรื่น ผู้คนเข้าออกก็จะบอกว่านี่คือส่วนหนึ่งของสังคมกลางกรุงยังมีป่าร่มรื่นอยู่ ในพื้นที่แปดไร่ เป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ให้โอกาสกับพวกเราได้อยู่วัดปฏิบัติกัน เป็นความสุขร่วมกันเป็นความดีงามร่วมกัน เราถึงมีข้อปฏิบัติได้ง่ายขึ้น โลกแห่งความดีงาม คือโลกแห่งการเสียสละ ตรงนี้อาศัยราชบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระราชโอรสพระราชธิดาพระบรมวงศานุวงศ์ ทรงพระเมตตาและให้โอกาสกับหมู่เรา ได้อยู่และได้ใช้ประโยชน์สูงสุดต่อการอยู่วัดปฏิบัติกัน เราสำนึกสำเนียกได้ ในพระเมตตาคุณพระกรุณาคุณพระบริสุทธิคุณ ของล้นเกล้าทุกพระองค์ เราถึงมีธรรมะปฏิบัติอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เชิญชวนผู้เข้าวัดปฏิบัติฟังอรรถฟังธรรม มีกิจกรรมร่วมกันเติมดีเสริมดีบารมีอย่างไม่ขาดสาย เป็นเป้าหมายของการเดินทาง เพื่อเราจะได้บอกเดินทางอย่างมีแน่ อย่างมีเป้าหมาย อย่างมีความมั่นใจ ว่าแน่นอนที่สุดเราต้องเดินทางอีกหลายยกหลายยุคหลายสมัย ตายแล้วเกิดอีกเกิดแล้วตายอีกตายแล้วเกิดอีกเกิดแล้วตายอีก แม้ที่สุดที่ยังไม่ไม่ตายเราก็ไม่มีวันหยุด ที่จะสร้างเสริมเติมแต่งความดีของเรา จึงเชิญชวนเดินทางเข้าวัด บวชเนกขัมมะ ส่งลูกส่งหลานบวชเณรบวชพระ เป็นส่วนสร้างความสมบูรณ์ให้กับความเป็นจริง ในโลกแห่งการพึ่งพาอาศัยกัน เราบอกกับตนเองว่า เรามาสร้างบารมี เรามาสร้างกุศลความดีใส่ใจ เราไม่ได้มาเพื่ออื่นใด นอกจากมาเพื่อเติมบุญเสริมกุศลให้สังคม เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม จึงพยายามมีส่วนเชิญชวนทุกหมู่เหล่า ได้เดินเข้าวัด ได้มีปฏิบัติรับผิดชอบตนเองให้มากขึ้น สังเกตสังกาพฤติกรรมของตัวเอง ว่าอะไรเป็นส่วนเกิน อะไรคือส่วนขาด อะไรเป็นส่วนบกพร่อง อะไรเป็นส่วนผิดพลาด เราก็สำนึกสำเนียกในความเป็นจริงของเราทุกๆวัน เตือนเจ้าของสอนตัวเอง แม้มีผู้เตือนมีผู้สอน เราก็มาสำรวจตรวจสอบ ปรับปรุงบกพร่อง ปรับปรุงส่วนที่บกพร่อง เสริมส่วนที่ดี รักษาไว้ซึ่งความดีที่เรามีอยู่ เป็นธรรมะปฏิบัติของเราทุกวัน ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกหมู่เหล่า ตระหนักดีในเรื่องของการรู้รับผิดชอบ เรามีความรู้สึกสำนึก ว่าเรามีหน้าที่ ต้องรับผิดชอบ หน้าที่อันแรกก็ต้องดูแลรับผิดชอบตัวเอง หน้าที่อันที่สองบุคคลที่ผูกพันต่อเนื่องกับชีวิต เราก็ต้องดูอย่างรู้รับผิดชอบ ประกอบความดีงามให้ปรากฏต่อเนื่องผูกพันกันไว้ เราเป็นมนุษย์ เรามีความดีเป็นที่สุด คือรู้รับผิดชอบในสิ่งที่ต่อเนื่องผูกพัน จึงบอกว่าเรามีสิทธิ์เรามีโอกาส ที่จะเติมให้เต็มกับความจริงของสังคม ศาสนบุคคลศาสนวัตถุศาสนธรรม ศาสนพิธี ต่อเนื่องกันทุกวันอย่างไม่ขาดตอน เรามีเวลาที่จะเสริมสร้างความดีงามของเรา เติมบุญเติมวาสนาให้กับตนเอง ด้วยแนวปฏิบัติของเราทุกวัน เชื่อว่าทุกคนเดินทางเข้าวัด เป็นการเดินทางที่มีเป้าหมายเป็นที่ชัดเจน ถ้าบอกว่าอยู่เราก็จะอยู่ดีขึ้น ถ้าอยู่ต่อไปเราก็จะอยู่ต่อไปที่ดีขึ้น ต่อให้เราต้องตายเกิดมาใหม่เราก็ดีกว่าเดิม เพราะเราเดินเข้าวัดอย่างมีเป้าหมาย อย่างมีกิจกรรมร่วมกัน เป็นเป้าหมายที่สุดแห่งการเสริมสร้างบุญกิริยาวัตถุ ที่เราควรได้ประกอบกระทำ ทานามัยบุญเกิดเพราะเป็นผู้ให้ ศีลมัยบุญเกิดเพราะเป็นผู้มีโอกาสรักษาศีล ภาวนามัยบุญเกิดเพราะมีโอกาสเจริญจิตภาวนาอย่างต่อเนื่องกันไป อปจายนะมัยบุญเกิดเพราะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เวยาวัจจมัยบุญเกิดเพราะเป็นบุคคลที่ขวนขวายเพื่อการบุญการกุศลไม่หยุดไม่หย่อน เป็นส่วนดีงามของเราทุกคน ปฏิทานามัยเราเป็นส่วนหนึ่งแห่งความดีของสังคม อนุโมทนามัยเราเป็นส่วนหนึ่งแห่งความดี ที่อนุโมทนาในความดีของทุกทุกคนที่มีดี เป็นที่สุดของความดีงามของเราทั้งหลาย ธรรมสวนามัยเราก็รู้จักฟังรู้จักคิด เป็นบุญเป็นกุศลกับชีวิตของเราทุกคน เทศนามัยเราก็ทำแม่บทแม่แบบให้สังคมได้ดู เรานำเสนอความคิดเป็นตัวอย่าง เราพูดเป็นตัวอย่าง และเรากระทำเป็นตัวอย่างเป็นความดีที่สร้างสรรค์เป็นจรรยาบรรณแห่งงดงามของเราทุกคน เป็นที่สุด เมตตาที่เรามีกันอยู่ก็ต้องมีให้มากๆยิ่งรู้ว่าโลโกปถัมภิกาเมตตา สัตว์โลกอยู่ได้เพราะมีความดีที่เห็นความชัดเจน มนุษย์นั้นมีความดีต่อเนื่องกันอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เราเห็นความดีงามซึ่งกันและกัน เราจึงต้องทำใจ เป็นที่สุด คำว่าวางด้วยความมีปัญญา เราก็วางไว้ด้วยความมีปัญญา เพราะทุกคนมีเหตุมีปัจจัย ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง และทุกคนก็อยู่ได้ด้วยกฎแห่งกรรมของตัวเอง เราเชื่อสนิทว่าทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่ว ทำอย่างไรก็ต้องได้อย่างนั้น ไม่มีพิเศษบุคคลเลย เราทั้งหลายผู้ตื่นแต่เช้า ตื่นขึ้นมาสำรวจตรวจสอบข้อบกพร่องของตัวเอง ทำให้เรานั้นมีโอกาสยกระดับฐานะของตนของตน โดยเห็นข้อบกพร่อง ปรับปรุงข้อบกพร่อง เสริมความดีที่ดีอยู่แล้ว เติมความดีที่ดีอยู่แล้ว ให้มียิ่งยิ่งขึ้นไป และเชื่อว่าทุกรูปทุกนามก็ปฏิบัติกันอยู่ และปฏิบัติกันได้โดยไม่สงสัย มาย้ำมาเตือนให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้มีโอกาสร่วมรู้รับผิดชอบ และเสริมความตั้งใจที่ท่านมีดีอยู่แล้ว ให้เป็นแนวทางปฏิบัติเดียวกัน ศาสนาวัตถุก็ต้องช่วย ศาสนาบุคคลก็ต้องเสริม ศาสนาธรรมก็ต้องเติม ศาสนาพิธีก็ต้องมีกิจกรรมอย่างที่เรามีกันอยู่ ที่ศาลาพระราชทานสามร้อยหกสิบห้าวัน มีความดีที่ผูกพันให้ก่อเกิดมรรคเกิดผล เกิดความสมบูรณ์แห่งการเกิดของเราแต่ละคน แล้วว่ามาเติมให้เต็ม มาเสริมให้แน่น มาเติมให้นิ่ง เป็นความดีที่สมบูรณ์เป็นที่สุด สัพพปาปัสสะกรณัง กุศลสูปสัมปทา สาจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานาสาสนันติ เราท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าของเราตรัสไว้ชัดเจนมาก อาศัยบุญกิริยาวัตถุ เป็นที่ตั้งแห่งบุญกุศล เป็นที่ตั้งแห่งความดีงามของเราสาธุชนผู้ใจบุญ ที่มีต้นทุนคือบุญบารมี จึงต้องมาปรารภอาจปรารภธรรม ให้ทุกภาคส่วน ได้ย้ำจุดเด่นของการเป็นมนุษย์ ได้ย้ำจุดที่สุดของการไม่เกิดแล้วเกิดอีก ไม่ตายแล้วตายอีกบนเป้าหมาย บนทางเดินที่เราจะลด บนทางเดินที่เราจะงด บนทางเดินที่เราจะเว้น เป็นจุดเด่นของการเดินทาง เพื่อเข้าถึง มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเป็นเป้าหมายของการเดินทาง เชื่อว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกหมู่เหล่า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็จะเห็นจุดยืนของตัวเอง รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ ก็ฝากไว้กับแนวทางปฏิบัติ ที่มีจุดเด่นสามประการ หนึ่ง ดูลมหายใจเข้าออกเป็นหลัก สอง สาธยายมนต์เป็นหลัก สาม นั่งฟังและคิดตาม นี่เป็นความตั้งใจที่จะพาเดินทาง ไปเป้าหมายคือความไม่เกิดแล้วไม่เกิดอีก ไม่ตายแล้วไม่ตายอีก นี่คือจุดที่ตั้งใจไว้ จึงมานำเสนออย่างนี้ทุกทุกวัน เชื่อว่าประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็จะเกิดกับท่านผู้สนใจ ที่ใจที่จะมีส่วนรู้รับผิดชอบดังที่กล่าวมาแล้ว ด้วยอำนาจของทาน ด้วยอำนาจของศีล ด้วยอำนาจของภาวนา ด้วยอำนาจแห่งความดีงามทุกประการ ที่ทุกรูปทุกนาม ได้ประกอบกระทำดีงามมาตลอดรอดฟัง เอเตนะสัจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงคำสัตย์ โสทิเตโหตุสัพพทา ขอความสุขขอความสำเร็จ จงมีจงเกิดกับทุกท่านทุกคน ผู้ที่มีโอกาสได้รับชมรับฟัง รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ ดังที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้ว สิทธามัตถุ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 อิทังพลังเอตัสมิงรัตนายัสมิง สัมปสานเจตโส
เพื่อสืบสานจรรโลงพระพุทธศาสนา สร้างบุคลากรอันเป็นเนื้อนาบุญ มูลนิธิถาวรจิตถาวโรวงมาลัย จัดให้มีโครงการบรรพชาเป็นสามเณรและอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดคุณแม่จันทร์เขตประเวศกรุงเทพ ทุกวันอาทิตย์ที่สองของทุกเดือน จึงขอเชิญกุลบุตรที่สนใจเข้ารับการบรรพชาเป็นสามเณรและอุปสมบทเป็นพระภิกษุโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริเวณสวนป่าศาลาพระราชศรัทธา วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร ถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวัน กรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง สอง ห้า สอง ห้า สี่ หก ห้า สัพพารสัง ธรรมรโสชินาติ รสพระธรรมชนะรสทั้งปวง